ท่องเที่ยวตามประวัติศาสตร์ ชนเผ่าพื้นเมืองแห่งออสเตรเลีย
ฮัลโหลอันนี้แคฟเฟ
เมืองเก่ากับหญิงนัทนะจ๊ะทุกคนเที่ยวไปด้วยกันนะคะวันนี้เราหารอยเพ้นโบราณ
อยู่บนยอดเขานู่นเดินขึ้นไปคนเดียวนู่นนะ
บนภูเขาที่ใหม่ๆห่างจาก
นู่นข้ามไปข้างหลังนู้นเลยนะจ๊ะ
ที่เขาโชว์ สองกิโลนะ แล้วเดินเท้ากันจ้ะ
นี่เราเจออันนี้ด้วยนะทุกคนนี่นี่เราเจออันนี้ด้วยเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะเราเจอเป็นที่ที่สองแล้วล่ะ น้ำไหลลงมา น้ำไหลลงมาจ้ะแล้วมันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นเหมือน เหมือนเกล็ดหิมะน่ะเออ จับแข็งเลยน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนไหนล่ะ นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะอ่า มาแล้วเธอมาแล้ว อีกไกลเลยหินในหินทุกคนหินในหินที่เขาหาคริสตัลหา หาคริสตัลกันข้างในน่ะมันเป็นหินในหินนะทุกคนดู ตามมานะคะทุกคนนะ สาวไทยหนึ่งในคนไทยได้ท่องเที่ยวชมสถานที่เก่าแก่โบราณของออสเตรเลียนะคะทุกคนเราชมไปด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็นี่จะเป็นดอกไม้อุ้ยดอกไม้ของเขาเนี่ยดอกไม้ท้องท้องถิ่นเขาเนี่ยสวยมากเลยทุกคน ทุกคน เราตามเข้ามาเราก็ได้เห็นกับรอยเพ้นโบราณแล้วล่ะทุกคนเขาไม่ให้ถ่ายภาพแต่ก็ให้ทำวิดีโอได้นะทุกคน นี่นะจ๊ะ โน่นตรงนู้นนิดนึง ตรงนี้ใหญ่มาเลยนะคะ อ่าใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ขอให้โชคดีนะ อุ้ยอันนี้เป็นตัว แรงอะไรหรือว่าสัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะทุกคน นี่นี่นี่ ไล่มานี่เลยนี่อีกนะทุกคนนี่อีกนี่อีก เอออันนี้อันนี้เป็นหัว อันนี้เป็นตัว เออ เนี่ย ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่อีกนี่อีกอุ้ยใครมาทริปนี้นะโชคดีมากเลยทุกคนนี่นี่นี่อีกนี่อีก อู้ย ไม่สวยสาวไทยเอ้ย Beautiful. I not come here. I only see. Have hole water.
Hey?
Good water.
Is there water in there?
Yeah. Lord, do not come in. Now have tree. Allow. Oh. Wow, the water come pop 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 there. Ah, bok bok bok. Mm. I don't have to go. Here, we can come in there. Here.
Just watch it because it's fucking slippery.
Here, I see. That one, where, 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 where? I see that one.
You go, you go stand before you come and use
เดี๋ยวนะ ฉันเห็น นี่นี่นี่ I see here.
Is that a shell? <laughs>
It's a lock there. มีต้นไม้ น้ำนี่ก็ จะหยดแบบนี้เลยนี่คือรากรากรากเก่าของเขานะนี่นี่โอ้ยดูดูลูกแก้วโอ้ยน้ำมันหยดใส่หน้าฉันนะ
Oh, is that roof up
Down.
โอ้ย
The water's running down there.
Fuck, this is a good nigger camp.
โอ้ Oh, have water.
Oh, there's more bong paintings up here, Blake. Did you see them? All up here.
Oh, oh yeah. What a beautiful.
Yeah, they would have camped there for sure with water like that there out of the rock.
Yeah.
Oh, the beautiful.
Okay.
รอยเพ้นคนโบราณนะคะ มีตรงนี้ด้วยแล้วแล้วทำสวยมากเลยค่ะ อุ้ยนะ บนผนึกยอดเขากับรอยเพ้นท์แล้วมีน้ำด้วยแปลกใหม่ ซึ่งคนเดินกันลื้อจนเจอตรงนี้นะทุกคนสวยมากๆเลย นี่คือรอยเพ้นท์แล้วก็เนี่ยน้ำไหลปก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 น้ำสะอาดมากค่ะ นี่นี่นี่ดูตรงนี้นี่หินนะคะอยู่นั่นน่ะโอ้ย beautiful แล้วก็มาดูรอยเพ้นท์คนโบราณคนท้องถิ่น ชนเผ่าพื้นเมืองที่เพ้นเอาไว้นะจ๊ะ ภูเขาก็ยาวเหยียดนี่ค่ะขับรถมาจากที่พักประมาณสองกิโล เมื่อกี้เราเจอนกกระจอกเทศนะ นกอีมูนะคะหนึ่งตัว กระโดดโลดเต้นเลย แล้วก็หยิบโทรศัพท์ก็ถ่ายได้ไกลๆไม่ทันนะจ๊ะ คุณพาเดินนำขึ้นมาบนยอดเขาที่ชันสูงและรกมากพอมาถึงด้านในก็เซอร์ไพรส์พวกเรากันมากจ้ะ ซึ่งมีแอ่งน้ำ อ่าเป็นชั้นหิน แล้วก็เป็นแอ่งน้ำใสสะอาด มีต้นไม้ต้นมะเดื่อต้นไทรขึ้น มีน้ำหยดตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีรอยเพ้นท์ของคนชนเผ่าพื้นเมืองที่สวยงาม เหมือนไม่มีใครมาชมเลยเพราะรกมากๆนะคะ แต่รอยเพ้นท์นั้นสมบูรณ์แบบมากค่ะ